ว้ายน่ากิน พี่น้องเอ๋ยมานี่ ยำวุ้นเส้นหมูยอ อือหือ ดู ฟินฟินเลยจ้ะ มามากินข้าว สวัสดีค่ะทุกคนแปลว่ามาเร็ว มาจ้าจ้ะ มา ยำแซ่บๆเลยมันนี่เอานี่มาช่วยลูก ชิมก่อนได้ไหม ชิมแบบเนี้ย ใส่หมูยอ ใส่หมูแล้วก็วุ้นเส้นแค่นั้นจ้ะ อืม อร่อย ร้อนแต่ไป ร้อน ร้อนจริงๆวันนี้เบลเยียม 29 องศาพี่น้อง ตายเลย
แม่ต้องไปข้างนอกค่ะ
ข้างนอกอยู่ตรงไหน
ตรงนั้นชาร์จตรงที่หนูอยู่ มันมีนั่นเว้น
ปั๊มใช่ไหมเนี่ย Pompoen ก็เส้นประตักนั่นแหละ We still gonna eat with rice บ้าปะ Only pompoen already good.
นี่เป่าเค้กไหมเนี่ย
เป่าส่งวิดีโอมา
รอทำไมเนี่ย
อืมยังวะ
Gestern gemaakt. Sweet, no?
มันกินได้หมด everything เลยปะ
Hmm?
มัน can eat everything.
Ja.
เออ อันนี้ก็นี่ฟักทองหนึ่ง Healthy เมียนี่ hell ก็สิหมายถึงนรกอะ ส่วนผัวน่ะ healthy จ๋า หลอน เอามา ไปแอบทำยำสูตรนี่ ขโมยสูตรมาจากไอ้นั่น อีสานบ้านสาวเฉิม เขาใส่ซอสพริก แพไม่เคยใส่สักที เขาใส่ลงไป เออ อร่อยว่ะ จริง มา ดูสาวเฉิมทำยำ เห็นนางทำ เออ นางใส่ซอสพริกด้วยเว้ย แพก็ไม่เคยกินสูตรนี้ หรือว่าปกติเขาใส่กันแล้ว แต่แพไม่ใส่ไง อร่อยไหม ใส่น้ำตาลนะ ก็เลยลองมาทำดู อร่อย ไฟผีหลอก
Hand sanitizer.
ถ้าลูกก็ลองดู เออ อร่อยไหม อากาศร้อนโพด นี่ก็ทำงานครึ่งวันจ้ะ พรุ่งนี้หยุด ไม่เผ็ดมากอะป๊า ชิมเลย ชิม ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดนิดหน่อย เอาให้แม่ทำให้ไหม
ไม่ได้เหรอ
เอาแม่ทำให้เอาไหม
Wat denn?
เอาไม่รู้พออยู่
Nee.
เอาไม่เอา
ชิม
ชิม
Mach. Ik eet toch niet aan.
ฮะ
Ik eet dat toch niet aan.
เดี๋ยวก็อีทด้วยก็ได้ ไม่เผ็ดใช่ไหม ไม่เผ็ดเลย อันนี้เป็นวุ้นเส้น แม่ป้อนนะ ป้อนป๊ากัน โอ้ เอาพริกเม็ดเขี่ยเม็ดพริกออกให้แม่ก่อนด้วยเดี๋ยว มันก็ช้อนอะ ป้อนให้ชิมไง ดีไหม
Yeah, I like. Actually, I like.
But you never eat, but you not ask me. I want ยำเส้น that I make for you. But when I ask you นะ จะเล่าเด้อว่าแล้วก็โมโห เบื่อเบื่อเด้อบ้านนี้เป็นแบบ ถามว่ากินข้าวกับอะไรเนี่ย ไม่รู้ อะไรก็ได้ อย่างเงี้ย คนเป็นแม่ครัวน่ะ คนเป็นคำพูดรับเขาน่ะ มันซีเรียสรู้ไหมไอ้คำว่าไม่รู้อะไรก็ได้เนี่ย มันยิ่งทำให้ซีเรียสหนักเลยนะ มันจริง ใครเป็น ถ้าบอกมาว่า ต้มข่าไก่ ผัดกะเพรา ยำวุ้นเส้น อะไร สเต็กอะไรก็บอกกูมา กูทำให้ได้ไง แต่ถ้ามัวมานั่งคิดอะบางอย่างเองทำอะเขาไม่ได้นึกอยากอย่างเงี้ยเขาก็กินไปแบบกินให้หมดอะ มันแบบ มันทำคนทำกับข้าวมันซีเรียสบอกเลย ใครเป็น It's not it's sure like you say มากนี่เอ้ย anything it's not make me more easier, it's more make me more difficult.
จริง
Yes, because I cook and I never know what for four people. I never know what you, what her, what Jaden want. Like it's always sometimes I spend half day only for think about food, and then when I cannot, then I got stop. I not make. You not understand that. You think when I come home I take everything that out, but it's already a few hours that have to think about. You ไม่รู้เรื่องอะ
อ๋อ
จริงๆ Every day you're gonna feel for something anyway. You just say.
I not use for ask for what eat for dinner or something because when I young and I come home, I eat what is on the table.
Yeah, but
We don't have choice.
before you are a kid.
Yeah, but we don't have choice.
But we have choice.
Yeah, but the choice Jade and Mimi have, I never have before. I not ask for what is for dinner. I eat what is on the table. Yeah.
Yeah, but it's not same.
What Mama or Papa made, you eat.
เธอ You have to know that we are นะ We are Thai Belgium, even more difficult. I have to think about everyone. เข้าใจไหม Now the world is changed. You more easy to find the food.
Mm.
Yeah, sure. I have to shop every 500 meter. Before no have when you young. And before you not go work, you just a kid. So you not deserve to choose anything. But you know, sometimes maybe you not hear that. Maybe Mama ask Papa too, what you feel for today, like this. But you not hear that. Because Papa deserve that he go work for everyone. That he deserve what he feel for too. ใช่ไหม So I make for everyone. I make for you, I make for Jade and Mimi. So it's not the problem. Only sometimes the food is take long. อ๋อพี่หลอกแก <laughs> For make that I serve everyone the same.
Tamia.
ไอ้ต้องหรอกกูซีเรียสอยู่ <laughs> จริงไหมป๋าแกบอกว่า แกเคยไงตั้งแบบชิน
ช่วงนั้น
ตั้งแต่สมัยเป็นเด็กน้อยเนาะก็คือกลับมาบ้านก็ไม่เคยมีโอกาสจะเลือกว่าจะอยากกินอะไร ไม่มีโอกาสได้เลือกว่าจะอยากกินอะไรก็คือมาถึงบ้านแม่ทำอะไรกินก็ต้องกิน ไม่ชอบก็ต้องกินแม่ก็เลยบอกแกว่า มันไม่เหมือนกัน ตอนเนี้ยกับข้าวมันก็หาซื้อง่ายแล้วแหละแล้วที่นี่ก็เขาเรียกว่าอะไรแกก็ไม่ใช่เป็นลูกแล้วไงตอนนี้ก็เป็นหัวหน้าครอบครัวก็ทำงาน ก็มีสิทธิ์เรียกร้องแพรเลยบอกว่า แกอาจจะไม่เคยเห็น moment ที่แบบแม่ถามพ่อก็เลยว่า เธออยากกินอะไรแบบเนี้ยวันเนี้ยอะไรเงี้ยซึ่งบางทีเขาก็คุยคุยกันสองคนอะไรเงี้ยหรือเขาก็ส่งข้อความถามกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะแพรเลยบอกว่าแพรทำให้ได้ทุกคน ลูกแพรก็ทำให้ถ้ามันขอว่าวันนี้แม่อยากกินอันนี้แพรทำให้บางวันแพรทำข้าวสองอย่างสามอย่างแพรก็ทำเพื่ออยากให้ทุกคนแบบ enjoy กับอาหารอะไรเงี้ย เว้นแต่ว่าอาหารบางอย่างที่มันใช้เวลาแบบ 2-3 ชั่วโมงอะ อย่างสตูอะไรเงี้ยนะแบบใช้เวลานานๆ อะไรเงี้ย ต้องเสิร์ฟเหมือนกันหมดทุกคน แต่ถ้าเป็นแบบ ไม่ใช่เวลานาน ทำให้ได้ ซึ่งแกก็เกรงใจแพง แล้วก็ไม่ค่อยค่าเรียกร้อง แต่ยิ่งความเกรงใจอ่ะ มันยิ่งทำให้เอ็งหนักใจ เพราะว่าเอ็งไม่รู้ว่าเขาอยากกินอะไร บางทีเอ็งก็ต้องถาม ใช้เวลานานนะกว่าจะคิดเมนูมื้อเย็นแต่ละวันออก ไม่ใช่แบบเดินมาแล้วทำได้เลยนะ Someday I think from now what I gonna make tomorrow. Then I wake up in the morning, I take out stuff. But it's not, cannot be every day because sometimes you don't have idea too. It's my feeling, sometimes I don't feel for food, but if I alone, then I not make anything. When I หิวแล้วก็กินมาม่า Yeah, but I'm not alone, that's why I have to think, even I not feel for eat today. It's four stomach, not one stomach. เข้าใจไหม So next time when I ask you how you want to eat, that you prepare.
ไม่รู้
ตีนนะ ตีนนะ เอากินอีก
No, it's too spicy.
เอาไม่ไม่ทำให้นะ You want? I still have meat.
I think so.
I still have stuff I can make อะ Fast ด้วย 5 minutes จะเสร็จ อยากกินอยู่แต่เผ็ดก็ไม่บอกเนาะ เรื่องปกติแบบเนี้ย โอ๊ยไปแหละบ่นผัว คลิปนี้
อืม
ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ไพวา ปี 2020 นี้ เราจะไปถึง 100,000 ซับด้วยกัน จักมโนยังไงก็ไม่รู้ เดี๋ยวรอดู ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ